พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ปราชญ์ด้านภาษาไทย สายเลือดแห่งเมืองฉะเชิงเทรา พระยาศรีสุนทรโวหาร หรือน้อยอาจารยางกูล เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า เป็นบุตรคนที่หกของนายทองดีและนางบัว เมื่ออายุประมาณ หก ปี ท่านน้อยได้เรียนหนังสือไทยกับหลวงบรรเทาทุกขราช กรมการเมืองฉะเชิงเทราซึ่งเป็นพี่ชายคนใหญ่ ในเวลานั้นหลวงบรรเทาทุกขราชได้อุปสมบทและจำพรรษาอยู่ณวัดโสธร จากนั้นได้ไปอยู่กับสามเณรทัตผู้ซึ่งเป็นน้าชายที่วัดสะเกตในพระนคร ต่อมาได้บรรพชาเป็นสามเณรและได้อุปสมบทเป็นภิกษุในภายหลัง ในระหว่างนั้นท่านได้ศึกษาทั้งหนังสือไทย หนังสือขอม และพระคัมภีร์ต่างๆจากหลายสำนักจนแตกฉาน ท่านน้อยได้ลาสิกขาและถวายตัวเข้ารับราชการในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ในตำแหน่งมหาดเล็กหลวงอยู่ในเวรศักดิ์และเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นขุนประสิทธิอักษรศาสตร์ ท่านได้มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาณตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สืบเนื่องต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนตำแหน่งเป็นขุนสารประเสริฐ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งท่านน้อยให้เป็นพระศรีสุนทรโวหารเจ้ากรมพระอารักษ์อีกด้วย และในรัชสมัยนั้นท่านน้อยได้คิดค้นแบบเรียนภาษาไทยและไวยากรณ์ต่างๆได้แก่มูลบทบรรพกิจ วาหนินิกร อักษรประโยค สังโยคพิธาน พิสารการัน เวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำหนังสือทั้งห้าเล่มมาใช้เป็นแบบเรียนหลวงอย่างจริงจังณโรงเรียนหลวงแห่งแรกในพระบรมมหาราชวังพร้อมให้ท่านน้อยดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่เพื่อสอนพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงลูกหลานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงและเป็นพระอาจารย์ถวายพระอักษรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธต่อมาคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สอง ในขณะดำรงตำแหน่งนั้น บรรดาลูกศิษย์ได้เคารพรักในตัวท่านน้อยเป็นอย่างมาก ดังมีบันทึกเป็นจดหมายเหตุรายวัน ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร ใจความตอนหนึ่งระบุว่า วันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด สองโมงแล้ว แต่งตัวไปเรียนหนังสือ เอาผ้าม่วงหางกระรอกสองผืน กับเสื้อยศตัวหนึ่ง ไปรดน้ำพระยาศรีสุนทร แกดีใจหัวเราะแป้นทีเดียว แล้วเขียนเป็นคาถากับโคลงให้พรเรา เราได้ให้จดไว้ในสมุดนี้แล้ว นี่คือหนึ่งในบทบันทึกถึงความดีความชอบของท่าน ที่ได้อุทิศตนเพื่อการศึกษา ตลอดจนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ให้เป็นองคมนตรีที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนยศขึ้นเป็นพระยาศรีสุนทรโวหาร ญาณปรีชามาตย์ บรมนาถนิตยภักดี พิริยพาหะ ตลอดช่วงชีวิตของท่านล้วนเป็นแบบอย่างที่ดี ทางด้านคุณธรรม จริยธรรม ความอุตสาหะ และการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ที่ทุกคนควรจดจำ และยกย่องเกียรติคุณ แด่บุคคลสำคัญแห่งภาษาไทย บุคคลสำคัญแห่งฉะเชิงเทรา นามว่า พระยาศรีสุนทรโวหาร หรือท่านน้อย อาจารยางกูล
Chachoengsao Province is celebrating the two hundredth anniversary of the birth of Phraya Si Sunthorn Wohan, a celebrated Thai scholar and poet honored for his contributions to education and culture. Let's find out more from our special report.
The province of Chachoengsao is holding an event celebrating the two hundredth anniversary of the birth of Phraya Si Sunthorn Wohan or Noi Acharayangkul, who has been honored by the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization or UNESCO as one of the eminent personalities of the world. Born on July fifth, two hundred years ago in Chachoengsao, Phraya Si Sunthorn Wohan has been celebrated for his contributions to Thai education and literature. He served as a privy councillor and the first headmaster of a then royal school and was a teacher for several members of the royal family. The legacy of Phraya Si Sunthorn Wohan included several Thai texts and novels, including the six royal textbooks on the Thai language, along with other writings in the forms of proverbs, literature, poems, and religious texts. Phraya Si Sunthorn Wohan was the composer of the first Thai royal anthem. His legacy has been passed on until today, with the official teachings of the Thai language rooted in Phraya Si Sunthorn Wohan's works.
Today, I'm very proud to attend the activities arranged by the governor of uh, Chachoengsao and the Chachoengsao citizen, because the, the, those activities concern with the, uh, the activities that Phraya Sisunthorn Vohar did during the uh, reign of the King Rama the Fourth and the Fifth, and he served the King Rama the Fourth and King Rama the Fifth. As the King Rama the Fifth, he, uh, he served as the uh, secretary to the king and a member of the Privy Councillor. And besides that, he wrote several books, you know, so that the Thai people during those days could be able to read and understand the situation, environments of the country and of the world.
The event honoring the life and legacy of Phraya Si Sunthorn Vohar is taking place from July fifth to the tenth, featuring activities including seminars on the theme that highlights Phraya Si Sunthorn Vohar and UNESCO's missions, and Phraya Si Sunthorn Vohar's The Philosopher of the Thai Language. Materials promoting the story of Phraya Si Sunthorn Vohar were produced for this event in the form of a documentary, ebooks, prayer C Ds, and learning materials. The event also features social responsibility activities and exhibitions on the contribution of Phraya Si Sunthorn Vohar in line with UNESCO's mission on the world's sustainability and peace. This event is intended to honor this important figure in education and culture at the national and global level.
Phraya Si Sunthorn Vohar is very important figure, not for only Thai people, but for people around the world. Yes, UNESCO, the UNESCO um, recognize him as very important person for education and culture. As a teacher, I has Phraya Si Sunthorn Noi Acharayangkul to be my uh, role model. He is a Thai language scholar, and he has a great contributor for Thai education, uh, Thai educational system and reform.
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่วัดสะเกตหรือภูเขาทองนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้มีความผูกพันกับพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูลนะคะ
ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ
เราขับรถมาจากแปดริ้วใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆก็ถึงวัดสะเกต ราชวรมหาวิหารหรือภูเขาทอง ด้วยแรงศรัทธา เพื่อมาตามหากุฏิพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอจริยางกูล ซึ่งท่านได้อุปสมบทตั้งแต่เป็นสามเณรพระภิกษุ จนกระทั่งสอบได้เปรียญธรรมเอกเจ็ดประโยคณวัดแห่งนี้ ได้มีโอกาสพบกับพระการสุยานิกโพธิ พระวิทยากรประจำสำนักวัดสะเกต ท่านได้เล่าประวัติของวัดแห่งนี้ให้ฟังด้วยนะคะ
ก่อนก็วัดสะเกตนะเดิมชื่อวัดสะแกก็ ตาม ข้อสันนิษฐานทางประวัติศาสตร์ก็ตั้งขึ้นตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา
วัดสะเกตเป็นวัดโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมใช้ชื่อว่าวัดสะแก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดสะเกต ซึ่งแปลว่าชำระพระเกศา เนื่องจากเคยประทับทำพิธีพระกรยาสนาน ซึ่งหมายถึงการอาบน้ำนะคะ เมื่อคราเสด็จกรีธาทัพกลับจากกัมพูชา มาปราบจลาจลในกรุงธนบุรี และเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าค่ะ วัดนี้จึงเป็นวัดที่สำคัญผูกพันกับราชวงศ์จักรีอย่างต่อเนื่อง พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอจริยางกูล ได้บวชเป็นสามเณรแปดปี และเมื่ออายุครบยี่สิบเอ็ดปี ได้อุปสมบทที่วัดสะเกต ท่านแตกฉานทั้งภาษาไทย เขมร บาลี และสันสกฤต มีความรู้การแต่งคำประพันธ์ฉันทลักษณ์เป็นอย่างดี เมื่ออายุยี่สิบสี่ปี ได้เป็นเปรียญธรรมห้าประโยค ขณะนั้นวัดสะเกตขาดพระมหาปรริญญาเป็นเวลานานนับสิบปี รัชกาลที่สามทรงโสมนัสยินดี ทรงเฉลิมพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่ รื้อกุฏิเก่าฝาไม้ไผ่ออก สร้างกุฏิตึกเป็นเสนาสนะอันงดงาม รวมทั้งมีพระบรมราชานุญาตให้ก่อสร้างสถาปนาภูเขาทองคราเดียวกันด้วย และเมื่อพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอจริยางกูลสอบได้เปรียญธรรมเอกเจ็ดประโยค รัชกาลที่สี่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นพระประสิทธิ์สุตคุณ พระราชาคณะ รวมเวลาสิบเอ็ดพรรษาที่ท่านจำพรรษาอยู่ณวัดแห่งนี้ ความรู้สึกของเรายามเดินผ่านหมู่กุฏิต่างๆ ซึ่งแบ่งเป็นสิบเจ็ดคณะ ต้องขอชื่นชมทางวัดที่ยังคงรักษาสถาปัตยกรรมต่างๆ บริเวณโดยรอบ เหมือนในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น และยิ่งซาบซึ้งขึ้นไปอีก ทุกรอยเท้าที่เราย่างเดิน ครั้งหนึ่งในอดีต พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอจริยางกูล ในขณะเป็นสามเณรและพระภิกษุจนกระทั่งดำรงตำแหน่ง พระประสิทธิ์สุตคุณ พระราชาคณะ ท่านคงเดินอยู่บริเวณนี้ สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ภายในศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจทั้งของชาวฉะเชิงเทราด้วย แล้วก็ของผู้ที่ได้อาศัยศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสำนักวัดสะเกศด้วย รวมทั้งเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยด้วย ก็ขออนุโมทนา
หากมีโอกาสขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยววิถีพุทธที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหารแนะนำนะคะ ชมพระอุโบสถกราบสักการะหลวงพ่อพระประธาน หรือพระพุทธมงคลชินศรีวชิระมุนี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเพิ่งพระราชทานนามเมื่อไม่นานมานี้นี่เองค่ะ พระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสศรีสุขตะทศพลญาณบพิตรพระพุทธรูปยืนศิลปะสมัยสุโขทัยตอนต้น อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี และเป็นพระพุทธรูปยืนที่มีความสูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร โดยรัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากวัดวิหารทอง จังหวัดพิษณุโลก มาประดิษฐานที่วิหารแห่งนี้จวบจนปัจจุบัน พระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง นับเป็นพุทธสถานที่สำคัญ และเป็นสัญลักษณ์ของวัดที่คนทั่วโลกรู้จักกันมาก โดยภูเขาทองแห่งนี้รัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นไว้เป็นปูชนียสถานในพระนคร เหมือนดังที่กรุงศรีอยุธยาเคยมีวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ และที่สำคัญทุกย่างก้าวภายในวัดแห่งนี้ยังเป็นการตามรอยพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอจารยางกูล ซึ่งองค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกด้านการศึกษาและวัฒนธรรมอีกด้วย